เอา ทีนี้ก็บอกว่ามีอีกแพทองธารลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจที่ศูนย์พักคอยเนี่ยนะคะอ่าแล้วก็ปรากฏว่าขบวนรถยนต์ท่านนายกแพทองธารที่จอดรอด้านหน้า ปรากฏว่าขวดน้ำ ภายในบรรจุน้ำ ใช้แขวนป้ายในจุดดังกล่าวเนี่ยคือขวดน้ำเนี่ยใช้แขวนป้ายอ่ะเอาเอาขวดน้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออกันเปลวเออเนี่ยประกาศต่างๆเนี่ยไอ้ขวดน้ำเนี่ย
อืมอืมการปลิวการปลิวอ่า
มันร่วงหล่นใส่กระจกรถเล็กซัสของอุ๊งอิ๊ง ทะเบียนพพสองหกเจ็ดกทม ซึ่ง บริเวณหน้าด้านหน้ากระจกเนี่ย มันร่วงลงมาตึ้งแก
อ๋อล้าวเลย
ร้าวเลย ร้าวเลย ไม่ใช่ร้าวเล็กน้อยนะร้าวอันนี้ต้องไปเข้าจัดการทำนะแก้ไขนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเลยนะต้องเปลี่ยนแล้ว
ไม่มีใครได้รับอันตรายเป็นอุบัติเหตุ
อ่าโอ้
แล้วนายกไม่ได้นั่งนี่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 ตรงนายกไม่ได้นั่งอยู่ในรถ
อืม
ในช่วงนั้นนายกลงไปเยี่ยมให้กำลังใจญาติที่ศูนย์พักคอย เหตุการณ์นี้บรรดาคอหวยลุ้นโชคกัน แต่แต่คือเขาไม่เขาไม่คารนามือหรอกเขาเปลี่ยนรถ รถเล็กซัสได้แต่ฉันถามคือเล็กซัสกระจกมันอ่อนแอขนาดนี้เลยวะ
เอออะไรจะถามเขาดู
ขวดน้ำเมื่อกี้เอาดูขวดน้ำใหม่
เออ
พี่ก้องขวดขวดเล็กอะขวดธรรมดา
เออ
แล้วความสูงมันแค่ไหนเชียวเธอดูจากเต็นท์ เต็นท์อันนี้เต็นท์มาตรฐาน
ก็เกินเกินเต้นไปนิดนึงมาตรฐานก็ประมาณ
เออเต็นท์มาตรฐานเต็นท์ที่เราเห็นเนี่ยสามเมตร
สามเมตรกว่า
แล้วมันไม่ถึงสามเมตรไง
อ่า
แล้วมันตกลงมาเนี่ยกระจกเล็กซัสแตกเลยเหรอวะเล็กซัสมันใจบางขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันหย่อนลงมาเออ ไม่รู้
เล็กซัสมันเปราะบางขนาดนั้นเลยเหรอวะเล็กซัสมันต้องไปอยู่ในกลุ่มเปราะบางแล้วนะเว้ย แกจะบ้านแต่งูฟอร์จูเนอร์ฉันเนี่ยนะไม่มีอะไรทำอะไรฟอร์จูเนอร์ฉันได้เลยในวันที่แผ่นดินไหวฟอร์จูเนอร์ฉันก็แบบ
เออ
รถอบตฉันเนี่ยแหละเนี่ยเธอดูดิแตกอย่างเงี้ย ไม่แตกแตกเป็นเส้นด้วยนะไม่ได้แตกเป็นเม็ดด้วยนะ
เออเป็นขวดน้ำก็ไม่น่าขนาดนี้นะ
เออมันขวดน้ำมันแตกอะไรขนาดนี้อ่ะ เออ ไอ้ป้ายสีชมพูนี่มันอะไรวะ
ป้ายเข้าโครงการอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
อันนี้คือป้ายวงกลม
อะไรพัฒนาพัฒนาไปข้างล่างนะไปเข้าโครงการ
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูรอยรอยแตกเนี่ยฉันงงมากเลยว่ามันเปาะเชะอะไรขนาดนั้น
อืม เยอะมากนะเออ